ขอบคุณผู้สนับสนุนคลิปนี้ คุณณัฐนันท์ อุมวนะ ที่ donate เข้ามาเพื่อสนับสนุนช่องเราด้วยนะครับ และก็ขอขอบคุณสมาชิกระดับสุดยอดผู้ศรัทธา คุณทันเดอร์เบิร์ดที่สมัครสมาชิกช่องเราด้วยนะครับ ในคลิปของ Starscream Animated ที่เคยลงไปในช่องนะครับ ได้มีคนนึงเนี่ยคอมเมนต์มาขอประวัติตัวละคร ซึ่งก็คือคุณโซแซดนั่นเองนะครับผม เอ๊ะโซแซดดิ ที่ขอมาหลายตัวละครมากนะครับผมของภาค Animated นะครับผมหนึ่งในนั้นก็คือ Blitzwing ด้วยนั่นเองนะครับผม ซึ่งด้วยความที่ผมเนี่ยสนใจในตัว Triple Changer คนนี้ด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นในคลิปนี้จะมาพูดถึงประวัติของ Blitzwing Animated กันครับผม เอาละไปกันเลย Let's say go
I will choose this fighter jet. No! The assault tank! Jet. Tank! Jet. Tank! <laughs> Why not scan both?
人が涙を流すならデストロンは血を流す。宇宙の地図を塗りつぶせ、俺たちの野心の色に。 Oh デストロン、 Oh デストロン、悪の王者デストロン。
สำหรับใครที่อยากสนับสนุนช่องโฮคุโตะซอไลน์นะครับ สามารถสนับสนุนได้ที่ช่องทางที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับ และสำหรับผู้ที่สนับสนุนนะครับ ผมจะเอาชื่อขึ้นจอในคลิปต่อไปนะครับผม Blitzwing สังกัดดิเซปติคอน โดยเรื่องราวของ blitzwing ในจักรวาล Animated นั้นเช่นเดียวกันกับตัว จี วัน blitzwing ตัว blitzwing Animated นั้นมีตำแหน่งเป็นหน่วยรบภาคพื้นดินและภาคอากาศ โดยเขานั้นมีอยู่ สาม บุคลิก ซึ่งเกิดจากการที่ถูกทดลองโดยแบ็กอารักเนียสจนจิตใจของเขาได้รับความเสียหาย จนแบ่งออกมาเป็น สาม บุคลิก โดยทั้งแต่ละบุคลิกจะมีความแตกต่างกันเช่น นักยุทธศาสตร์ที่เป็นด้านความเย็น คนอารมณ์ร้อนที่เป็นด้านความร้อน และคนบ้าเสียสติที่เป็นด้านที่สุ่มออกมา โดยจะมี สาม หน้าและ สาม บุคลิก โดยบุคลิกของนักยุทธศาสตร์หัวเย็นนั้นจะเป็นบุคลิกที่โดดเด่นและพบเห็นได้บ่อยที่สุดของ blitzwing มีการใส่แว่นข้างหนึ่งที่ดวงตา มีใบหน้าสีฟ้าและมักจะชอบพูดดูถูกคนอื่นแบบลอยๆเสมอ และบุคลิกคนอารมณ์ร้อนที่ค่อนข้างโกรธง่าย และชอบแหกปากโวยวาย โดยมีเอกลักษณ์ก็คือฟันที่ห่างและใบหน้าที่เป็นสีแดง และบุคลิกคนบ้าเสียสติที่จะเป็นหน้าของแจ็คโอแลนเทิร์นที่เป็นใบหน้าสีดำทั้งหน้า และมักจะชอบพูดมุกตลกห่วยๆ ไม่ก็พูดบทกลอนหรือบทเพลงกล่อมเด็กออกมา โดยเมื่อพูดเสร็จเขาจะมาหัวเราะตามท้ายด้วยเสมอ และทั้งสามบุคลิกนั้นจะมีจุดที่เหมือนกันก็คือเวลาพูดจะออกสำเนียงเยอรมันอยู่ตลอด
They're twins! Readings indicate that one of them has the Allspark fragment.
I will destroy them both!
และด้วยการที่มี สาม บุคลิก และเพื่อความเคารพตัว จี วัน Blitzwing ทำให้ Blitzwing Animated นั้น ตอนที่เลือกสแกนยานพาหนะที่โลก เขาเลยสแกนทั้งรถถังจู่โจมและเครื่องบินรบทำให้ blitzwing Animated นั้นเองก็เป็นหนึ่งใน Triple Changer แบบเดียวกับ จี วัน blitzwing และแต่ละบุคลิกเองก็จะควบคุมร่างแปลงที่ต่างกันเช่น ร่างเครื่องบินรบก็จะถูกควบคุมโดย blitzwing นักยุทธศาสตร์ และร่างรถถังจู่โจมที่ถูกควบคุมโดย blitzwing อารมณ์ร้อน ส่วน blitzwing บุคลิกคนบ้าเสียสตินั้นสามารถควบคุมได้ทั้งสองรูปแบบ จากเกียรติศักดิ์ในอดีตของ blitzwing ในช่วง The Great War ที่เขาเคยสังหารแกปป้าซูพีมหนึ่งในผู้พิทักษ์ไปได้ ตัว blitzwing หลังจากที่ถูกแบล็กอารักเนียทดลองและสร้างเขาขึ้นมาใหม่ ก็ทำให้เขามีพลังและความสามารถแบ่งออกมาเป็น สอง รูปแบบพลังอย่าง พลังความเย็นและพลังความร้อน ซึ่งก็ได้แสดงให้เห็นชัดที่สุดในตอนที่blitzwing ลงมาสแกนยานพาหนะที่โลก โดยร่างเครื่องบินที่เป็นบุคลิกนักยุทธศาสตร์จะใช้พลังความเย็น และร่างรถถังจู่โจมที่เป็นบุคลิกคนอารมณ์ร้อนก็จะใช้พลังความร้อน ถึงเขาจะดูเป็นคนบ้าและควบคุมบุคลิกของตัวเองได้ยาก แต่ในช่วงที่เมกาทรอนลงมาติดอยู่ที่โลก และไม่ได้ควบคุมกองทัพดีเซปติคอนอยู่ ตัว blitzwing เองก็ได้รับการไว้วางใจจากคนอื่นให้เป็นผู้นำของดีเซปติคอนในช่วงที่เมกาทรอนไม่อยู่ โดยเขาเองก็ถือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างฉลาดอยู่พอตัว เพราะเขาสามารถไกล่เกลี่ยคนอื่นได้ และไหนจะเรื่องที่เขาใช้บุคลากรอย่างคอนสตัคติคอนและล็อกดาวน์ที่ไม่ได้ขึ้นตรงต่อเมกาทรอนในยามจำเป็นได้อีก ซึ่งเขาก็ค่อนข้างเก่งในเรื่องนี้ และกล่าวได้ว่าเขาเองก็เป็นตัวเลือกที่สมเหตุสมผลที่สุดแล้ว ที่จะมาเป็นผู้นำในขณะที่เมกาทรอนไม่อยู่แบบไม่มีข้อแม้ เรื่องราวของ blitzwing ใน Transformers Animated โดยเขาเป็นหนึ่งในสมาชิกของ Decepticon ที่อยู่บนยานเนเมซิส แต่ถ้าคุณอยากเป็นสมาชิกช่อง New Hokuto ซอไลน์ก็สามารถเข้าร่วมได้ในช่วงราคา ยี่สิบ บาทถึง ห้าสิบ บาทเลย สมาชิกระดับ ยี่สิบ บาทก็จะได้ดูคลิปก่อนใครและสิทธิพิเศษอื่นๆอีก ส่วนสมาชิกระดับ ห้าสิบ บาทเองก็มีสิทธิ์ลุ้นรับของแจกพิเศษจากทางช่อง สวัสดิการดีอย่างนี้ไม่เข้าร่วมไม่ได้แล้ว อย่าลืมมาเป็นเหล่าผู้ศรัทธากันล่ะ กลับมาที่ในเรื่องกันต่อดีกว่านะครับผมจนกระทั่งเมกาทรอนได้ตกลงมาที่โลก พวกดีเซปติคอนก็นึกว่าเขาตายแล้ว ตัว blitzwing เลยได้เป็นผู้นำของดีเซปติคอนแทน จนเขาและลักนัทได้ตามสตาร์สครีมลงมาที่โลกเพื่อแก้แค้นพวกออปติมัสที่ทำลายเมกาทรอน และตัวเมกาทรอนเลยได้ติดต่อหาลักนัท blitzwing และลักนัทเลยได้มาสแกนยานพาหนะที่โลก โดยได้สแกนรถถังจู่โจมและเครื่องบินรบทำให้เขาสามารถเปลี่ยนร่างได้สามแบบและกลายเป็น Triple Changer และเขาก็ได้คืนตำแหน่งผู้นำให้กับเมกาทรอนและจงรักภักดีต่อเมกาทรอนเป็นต้นมา แต่สุดท้ายเขาก็พ่ายแพ้ให้กับแจ๊สและออปติมัสจนถูกจับไป เป็นอันจบเรื่องราวของ Transformers Animated ของ blitzwing ครับผม เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับตัว blitzwing Animated นะครับผม โดยทีแรกบทบาทในส่วนนี้เนี่ยความจริงแล้วควรเป็นของ Six Changer อย่าง Six Shot จาก Transformer Headmaster นะครับผม
いやいや、拙者は忍者参謀としてダイノベースを守らねばならん。お二人さんでどうぞ。わかったよ。腰抜けとはくまん。
แต่ด้วยการที่จะทำของเล่นของ Six Shot เนี่ยมันมีต้นทุนที่สูงและแพงเกินไป เลยทำให้ต้องลด cost ลงนะครับผมเหลือแค่ Triple Changer แทน Six Changer และ Triple Changer ที่ถูกเลือกมาในที่นี้เลยเป็นของ Blitzwing บวกกับที่คุณเอริกดีไซเนอร์ของ Hasbro เองก็อยากดีไซน์ Blitzwing ที่มีความสามารถเปลี่ยนหน้าได้ด้วยนะครับผม ส่วนสำเนียงเยอรมันของตัว Blitzwing Animated นะครับผมเกิดจากการที่นักพากย์เนี่ยด้นสดนั่นเองนะครับผมโดยสาเหตุที่ด้นสดเป็นภาษาเยอรมันนั้น ตัวนักพากย์เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากชื่อของตัว Blitzwing นั่นเองนะครับผมส่วนในเวอร์ชั่นภาคญี่ปุ่นของ The Animated นะครับผมตัว Blitzwing เนี่ยจะพูดภาษาญี่ปุ่นสำเนียงอเมริกาแทนนะครับผม
オートボットの野郎めん、blitzwing 様がやってやるめん。逃げたらダメよ、ダメなのよ、サムダックさん。
และนี่ก็คือเรื่องราวของหนึ่งใน Triple Changer ที่โดดเด่นอีกหนึ่งตัวอย่าง Blitzwing Animated นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณคุณโซแซดมากนะครับผมที่เสนอหัวข้อมาให้เราทำคลิปนะครับ ถ้าเราใครมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านใต้คลิปนี้ได้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าของช่วงเดือนแห่ง Transformer นะครับ บ๊ายบาย
奇跡のお台場を走れタンクが勝ち負けのないゲームでもうつむきはしないさ。